ตอนนี้มาถึง Uniqlo แล้วค่ะคุณผู้ชม
ชื่อใหม่ชื่อใหม่
อันนี้จะเป็น game center นะคะคุณผู้ชม ใหญ่มากๆเลยนะคะคุณผู้ชมที่นี่อ่ะ นางอยากได้สีชมพูออกมาสีเขียว
ที่โตเกียว สวัสดีค่ะที่โตเกียวจ้า อยู่บ้านเดียวค่ะ น้องโตโตทายให้เอด้วยนะจ๊ะตรงคุณค่ะ
เก่ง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  ตอนนี้ก็มาถึงอีกที่หนึ่งแล้วนะคะคุณผู้ชมกำลังจะไปช้อปปิ้งซื้อของค่ะ เดินมาถึงอีกห้างหนึ่งนะคะ จากห้างจากร้าน อาหารเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เดินมาอีกห้างหนึ่งเดี๋ยวจะไปดูของของเด็กนะคะ ก็เป็นเสื้อผ้าเด็ก แล้วก็จะไปดู Uniqlo ด้วยนะคะคุณผู้ชมดูว่ามีอะไรลดราคาบ้างหรือเปล่า ตรงนี้ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้มาถึง Uniqlo แล้วค่ะคุณผู้ชมมาหาดูเสื้อผ้าว่ามีของลดหรือเปล่าแล้วก็มาดูเสื้อผ้าเด็กด้วยนะคะ เมื่อกี้ดูแล้วแต่ว่ามันยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ก็เลยมาดูที่นี่ นี่ไง
No, no.
<laughs> ตอนนี้นะคะมินมีคอลเลกชันใหม่ๆเข้ามาอยู่นะคะ เพราะว่ามันเริ่มจะเปลี่ยนฤดูอะค่ะ เป็นฤดูใบไม้ ฤดูใบไม้ร่วง มันเริ่มจะเปลี่ยนเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ฉะนั้นก็มันจะทำให้ เสื้อผ้าเนี่ยมันจะเป็นเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงมากขึ้นนะคะ อากาศมันจะเริ่มเย็นขึ้นค่ะคุณผู้ชม ตามไปดูกันเลย หลังจากที่เราซื้อเสื้อผ้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องหลีกตามเคยค่ะคุณผู้ชมมาดูกระจะปองค่ะ
ชื่อใหม่ชื่อใหม่
อันนี้มันไม่ใช่นาฬิกานะลูก มันไม่ใช่นาฬิกา มันไม่ใช่นาฬิกาลูก หลีอยากได้นาฬิกาปองแมนไม่ใช่เหรอ มันไม่ใช่นาฬิกาไปดูกันไปดูที่ใหม่กันไปดูที่ไป ありがとうございます เจ๊จังมานี่มา ฮะ อันนี้จะเป็น game center นะคะคุณผู้ชม game center ถ้าเข้ามาแล้วออกยากมากเลยค่ะ กดเลยลูก กดเลยกดเลยกดเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ game center นะคะคุณผู้ชมอยู่ในห้างค่ะ น้องลีพอมาเห็นแล้วก็เข้ามาข้างในแล้วออกยากจริงๆนะคะ Game center ค่ะ ไปดูตรงนู้นกันลูกปะ โอ้ตื่นเต้นมากเลยดูสิ อันนี้จะเป็น ขนม นี่เป็นขนมนะคะกดแล้วให้มันตักดึงออกมาครั้งละ100 เยนค่ะคุณผู้ชม ลีตื่นตาตื่นใจมากเลยคุณผู้ชมวันนี้อยู่บ้างค่ะ ใหญ่มากๆเลยนะคะคุณผู้ชมที่นี่อ่ะ สุดท้ายก็ หยอด
あれちゃん、
สุดท้ายก็หยอดกระจะปองค่ะอันข้างล่างลูกอยู่ข้างล่างลูกหมุนซิเอาอะไรมีอะไรออกมาอีกลูก หมุนแรงๆลูก
こっちこっちこっちだよ。そう。せーの。あー、ロールパンナちゃんだ。ロールパンナちゃんだ、Rei Chan。
โอชิไม
ロールパンナちゃんだ、Rei Chan。ロールパンナちゃんでもいいか？ロールパンナちゃんでもいいか？
โอชิไมพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
こっちでいいかな。
สรุปได้นาฬิกาสีเขียวค่ะ สรุปได้นาฬิกาสีเขียว นางอยากได้สีชมพูออกมาสีเขียว มาดูหน่อยสิขอดูนาฬิกาหน่อยลูกขอดูนาฬิกาหน่อย โอ้โห สีเขียว <laughs> มันไม่มีสีชมพูเนอะลูกเนาะสีเขียวไปก่อนก็ได้ถึงบ้านแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่รับชม
มาม่า มาม่า มีนาฬิกาไหม
จนจบคลิปนะคะอะไรนะลูก
มาม่ามีนาฬิกาไหม
นาฬิกาหม่าม่าเอาไปเก็บแล้วลูก
จะเยอะอีกนะ จะใส่ไว้
ใช้ไว้หรอโอเคมาอยู่ทางมาม่ามาหามาม่าตรงนี้
ใส่ไว้ ใส่ไว้ใส่ไว้ ใส่ไว้เย็นนี้นาฬิกา
เอาอะไรอ่ะลูก
มาม่านาฬิกา
นี่ไงนาฬิกามาอยู่นี่
มาม่า
ข้างนอกฝนตกหนัก ตอนนี้พวกเราก็ถึงบ้านกันเรียบร้อยแล้วค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะคะแล้วอย่าลืมนะคะคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามนะคะเดี๋ยวมาม่าจะเอาคลิปดีๆในญี่ปุ่นมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ตึ้ง <laughs> บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะที่โตเกียว สวัสดีค่ะที่โตเกียวค่ะ อยู่บ้านเดียวค่ะ น้องตัวตัวไทยให้เอด้วยนะจ๊ะตรงคุณค่ะ
เก่ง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 
อย่าลืมตัวตัวไทยนะคะ ให้เอด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เก่ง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 
มาม่า เทด้วยโดสิ。